สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ได้แต่ Soundtiss กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าตาม WEBTOON นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเราก็แต่งตามไปหลายตัวละครมากๆ แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาแต่งในวันนี้พูดเลยว่าดังมากๆในตอนนี้ แล้วก็ติด top ติดโผไม่หยุดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่หยุดก็คือเรื่องวันทองไร้ใจนั่นเองค่ะทุกคนเอาจริงๆปะเราป้ายยาคนหนึ่งไปเยอะมาก แล้วก็คือแบบตกหลุมพรางตัวเอง จะบอกว่าทุกเรื่องที่เราแต่งตาม WEBTOON อะแล้วก็ป้ายยาทุกคนฉันซื้อเหรียญไม่หยุดค่ะ เพราะว่าจริงๆเหรียญนะมันไม่แพงไงนะ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็คือแบบแค่ไม่กี่บาทเลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันคุ้มมาก แต่ถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าไม่รีบทนได้ ก็คือรอได้เลยตอนฟรีเขาก็อัพเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องย่อให้ทุกคนฟังนะทุกคนจะได้รู้สึกว่าน่าติดตาม แต่อันนี้แอบเกริ่นก่อนว่า เรื่องเนี้ยมันจะไม่เหมือนวันทองที่เรารู้จักทุกคน คือตอนที่เราเข้า WEBTOON ไปแล้วเราเจอเรื่องเนี้ยเรากดข้ามเพราะว่าเรารู้สึกว่าวันทองอะทำกี่รอบแล้วจ้า ละครก็มี นิทานก็มีภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำมาไม่รู้กี่รอบแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันติด top ขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆมันมันต้องสนุกแง่ๆเลย ก็เลยลองอ่านดูสรุปติดจ้ะทุกคนลบภาพวันทองที่ทุกคนรู้จักออกไปเลย วันทองสองใจที่สุดท้ายโดนฆ่าตายคือทุกคนตัดออกไปจากหัวสมองเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือวันทองยุค สองพันยี่สิบสอง เป็นยุคที่วันทองอะไลกะชาวทวิตเตอร์ <laughs> เป็นยุคที่วันทองก็คือทำแบบนี้ไม่ได้นี่คือ sexual harassment นี่คือคุณคุกคามฉัน อย่างนี้ค่ะ เออ มันเลยทำให้เรื่องนี้สนุกมาก เพราะว่ามันไม่เหมือนวันทองปกติที่เรารู้จักเลย แล้วคือมันเลิศมันแซ่บมันสนุก เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเริ่มแต่งกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่าเรื่องย่อกันด้วยนะจ๊ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้นกันวันนี้นะคะ แม่วันทองต้องแบบเป็นลูกคนรวยใช้ของแพงๆหน่อยทอมฟอร์ดนะจ๊ะ เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าอยากให้นางวันทองเนี่ยหน้าฉ่ำคือในเรื่องคือนางวันทองคือสวยสวยแบบสวยประจักษ์เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องย่อกันนะคะทุกคน คือเรื่องนี้มันไม่ใช่วันทองปกติ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ดีๆตื่นมา ก็พบว่าตัวเองอะมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่แบบบ้านทรงไทย ดูเหมือนย้อนอดีตมา อะไรอย่างนี้ คือเห็นไหมว่าเขาไม่ใช่นางวันทองที่แท้ทรูแต่ว่ามันคือเด็กผู้หญิงที่เป็นเด็กเหมือนเราๆที่เรียนโรงเรียนไทยเหมือนเราๆแล้วอยู่ดีตื่นขึ้นมาฉันก็ เอ้ามาโผล่ในร่างของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนแรกนางก็ไม่รู้เว้ยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแต่ว่าดูจากลักษณะแล้วก็ด้วยความที่นางเรียนมาไงนางเรียนโรงเรียนไทยโรงเรียนไทยก็คือยังไงคะสอนเรื่องวันทองจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นางไปอยู่ในร่างนั้นแล้วอ่ะนางก็จะได้ยินคนอื่นพูดหรือว่าเรียกนางว่านางพิมพิลาไลยอะไรแบบนี้นางก็รู้สึกว่าเอ๊ะ หรือฉันคือนางวันทองที่ฉันเคยได้เรียนมาเออมันไม่ได้เป็นการย้อนอดีตทั่วไปจ้ะมันคือกลายมาเป็นนางเอกในวรรณคดีอืมคือมันแบบมันไม่มีอยู่จริงไงเก็ตไหมเอาจริงป่ะถ้าเป็นเราก็คือคิดว่าโดนเพื่อนแกล้งค่ะนึกว่าแบบนี่คือรายการล้อกันเล่นหรือเปล่าหรือว่านี่คือรายการสาระแนโชว์แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเรื่องจริงเรื่องจริงที่นางเอกต้องเผชิญกับความปวดหัวต่างๆใดๆแล้วประเด็นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้นางเอกอะไม่ได้กลับไปในโลกปัจจุบันทุกคนเป็นไงล่ะเป็นฉันก็รู้สึกว่าเอ้าตายแล้วทำไงดี <laughs> แล้วด้วยความที่นางเอกอะมาจากอนาคตใช่ไหมแล้วยุคปัจจุบันอะมันก็จะมีความแบบควรจะมาแตะต้องตัวฉันไม่ได้เพราะนั่นถือเป็นการคุกคามอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้นางเอกอะก็คือปวดหัวกับค่านิยมสมัยก่อนมาก feel แบบเหมือนสมัยก่อนอะถ้าผู้หญิงทำตัวเหนียมอายอะคือนั่นคือสนใจผู้ชาย งงไหมล่ะ <laughs> คือที่ฉันเขินหรือฉันขัดขืนน่ะคือฉันไม่ได้อยากโดนจับตัวไงทำไมถึงคิดว่าอยากได้ฮะอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนมันก็จะเป็นเรื่องย่อคร่าวๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากต่อไปนะคะก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันคอนซีลเลอร์วันนี้ก็ใช้เป็นของ Tom Ford นะจ๊ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆใน WEBTOON เรื่องนี้ก็คือมันสนุกตรงไหนรู้ปะมันสนุกที่นางเอกอะรู้ทันหมดเลยจ้ะเพราะอะไรพอเรียนมาคือนางเรียนมาว่าวันนี้เดี๋ยวขุนแผนอะจะต้องทำของแน่ๆเลยฉันรู้นะว่าวันนี้เธอจะทำอะไรเพราะว่าฉันเรียนมา <laughs> นางเอกก็จะมีความแบบเหมือนดักนิดนึงเออสนุกทุกคนลองไปอ่านดูสนุกมากคือนางเอกมารู้ไงว่าท้ายที่สุดแล้วอะนางวันทองจะต้องโดนประหารชีวิตทั้งๆที่นางวันทองไม่ได้ผิดอะไรเลยจ้าฉันอยู่ของฉันเฉยๆผู้ชายก็มาหลอกฉันจ้านางเอกก็เลยรู้สึกว่าฉันจะลงเอยแบบนั้นไม่ได้ฉันจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างเพราะว่าฉันรู้ฉันเรียนมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย สนุกทุกคนโอเคนี่เราก็ลงงานผิวเรียบร้อยแล้วผิวเงาแบบฉ่ำแบบวาวสุดต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาปัดแก้มกันซึ่งตอนแรกอะพูดตรงเลยว่าคิดว่าจะแต่งหน้าแบบเบาๆอะไรเงี้ยสรุปไม่จ้ะเพราะว่าแก้มแดงใต้ตาแดงแต่งหน้าแบบไอดอลจีน <laughs> พูดเลยว่าแต่งหน้าแบบแรงอยู่นะซึ่งนางเอกก็คือปัดใต้ตาสุดลงใต้ตาไปเลยจ้ะไม่ต้องกลัวว่าแบบจะโดนหาว่าหน้าแพ้อะไรหรือเป็นตากุ้งยิง อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาลงแป้งกันซึ่งวันนี้ก็ใช้แป้งศรีจันทร์ Translucent Powder นั่นเองจ้าปัดไปเลยค่ะใต้ตรงใต้ตาใดๆ อ่ะกลับมาเรื่องวันทองหน่อย ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งต้องเผชิญหน้าแบบนางเอกจะทำยังไง พูดตรงๆ คือมันหมดหนทาง <laughs> ฉันคงท้ออะไรเงี้ย เอาจริงก็คงทำเหมือนนางเอกอะเพราะว่ามันไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ต้องตามน้ำไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็คงพยายามหาทางกลับมาโลกปัจจุบัน เพราะว่าฉันคิดถึงอินเทอร์เน็ต ฉันคิดถึง YouTube ฉันคิดถึง Netflix ต่างๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าถ้ามันกลับมาไม่ได้จริงๆ ก็คงไม่เลือกใครเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งขุนช้างหรือขุนแผน เพราะว่าอีกคนนึงก็คือเจ้าชู้มาก อีกคนนึงก็คือจะมาขืนใจ คือไม่มีใครดีสักคนขออยู่เป็นโสดค่ะ ผู้ชายเหลือเยอะ แต่งงานคนอื่นก็ได้ <laughs> ฉันจะไม่ลงเอยแบบนางวันทองเหมือนกันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ที่เขียนคิ้ววันนี้ใช้เป็นของ Run Collab กับคุณแม่ป้อมวินิตนะจ๊ะ ดูจากคิ้วในรูปแล้วเนี่ยก็มีความไม่ได้โก่งมาก แต่ก็ไม่ได้ตรงจนเกาหลีนะคะ ก็คือตามรูปคิ้วปกติของเราเลย อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วเดี๋ยวเราจะมาปัดขนคิ้วนิดนึงด้วยมาสคาร่าอันนี้ใช้ Maybelline Sky High นะคะ ทีนี้วิธีการปัดเราใช้มาสคาร่านะคะ ปัดตัว spoolie แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เอามาปัดขนคิ้ว เพื่อให้มันแบบว่าไม่หนาจนเกินไป นางเอกอะมีความคิ้วเป็นเส้นอยู่ตามรูปที่เขาวาดอะนะ อ่ะคิ้วอุยละ ต่อไปนะคะทุกคนงานตาของนางเอกเนี่ยมีความน้ำตาลอมแดงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบตาบนแดงขนาดนั้นเพราะเรารู้สึกว่ามันอาจจะเกินไปหน่อยกับชุดไทยอะไรอย่างนี้ ซึ่ง palette ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นตัวนี้เลยเป็นเฉดทูนะคะ of Sunrise นั่นเอง เป็น palette ที่คุ้มค่าเหลือเกินนี่ดู ซึ่งสีแรกที่เราจะใช้นะคะจะเป็นอันนี้เลยสีน้ำตาล ทาไปเลยค่ะให้ทั่วเปลือกตา ลงไปที่ตาล่างด้วยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาคัดเบ้ากันนะคะด้วยสีน้ำตาลอันนี้เลย นางเอกอ่ะเขาก็จะมีความแบบมีเบ้าตาหน่อย ถ้าตามที่เขาว่านะฮะแล้วก็ใช้สีเดิมนะคะกับแปรงที่แบนมาลงใต้ตานะจ๊ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้อายไลเนอร์นะคะ อันนี้ของ Fenty Beauty มันจะเป็นสีแบบอมแดงๆแบบนี้นะคะ มาทาที่ใต้ตาล่าง เพราะว่าใต้ตานางเอกก็คือแดงเลยหลังจากนั้นนะคะก็ใช้แปรงหัวแบนนะคะ คู่กับอายแชโดว์สีแดงอันนี้เลย เราก็ลงทับลงไปเลยนะคะ สีแดง แล้วก็เอาน้ำตาลมาผสมนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่แดงจนเกินไป ต่อไปนะคะใช้คอนซีลเลอร์ของ Oriental Princess ตัวนี้นะคะ มาลงแบบใต้ตาข้างในเพื่อให้ตาดูโตขึ้น ต่อไปลงเป็นสีแบบมุกๆขาวๆตรงนี้นะคะ เอามาลงกลางตาก่อนเลย พยายามลงให้มันเป็นเบ้าแบบนี้นะคะ ตามรูปนางเอกเลย เพราะว่านางก็จะมีความมีเบ้าตานิดนึง ต่อไปลงหัวตานะคะ ตาบนก็คือเราเน้นแค่ตรงบริเวณกลางตากับตรงเบ้าแค่ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องลงหมด ต่อไปเดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้อายไลเนอร์ใช้ของ Mistine มาแล้วค่ะ ตานางเอกจะมีความไม่ตั้งไม่ตกก็คือมีความตรงๆนะคะเป็นคนตาโต แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกรีดอายไลเนอร์เล็กๆ กรีดเป็นแนวยาวแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ตานางเอกจะมีความแบบโตๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้แปรงแตะสีน้ำตาลเข้มขึ้นมา ใช้เป็นแปรงแบนๆนะคะ แล้วก็เอามาลงทับอายไลเนอร์ที่เรากรีดไปเมื่อกี้เลย ต่อไปก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปปัดมาสคาร่าด้วย Maybelline Sky High จ้า เวลาปัดทุกคนพยายามปัดไปด้านหลังแบบนี้นะ เพราะว่าตัวนางเอกขนตาเขาจะวาดให้มันไปด้านหลัง ฉะนั้นเราก็ปัดแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องมาติดขนตาเพิ่มอยู่แล้วนะคะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาติดขนตากันนะคะ เราจะใช้ขนตาแบบนี้ อันนี้เราสั่งมาจาก AliExpress นะคะ หรือว่า Shopee Lazada ก็น่าจะมีเหมือนกัน คือมันจะไม่มียี่ห้อนะ แต่ว่ามันน่ารักมากจ้า ดู แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวแปะรูปนางเอกให้ดูทุกคนจะเห็นว่าขนตานางมีความแบบจับช่ออย่างสวยงาม ซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความสั้นไป แต่เรารู้สึกว่ามันจับช่อสวย เดี๋ยวเราก็เลยจะมาแซมนะคะ ด้วยขนตาแบบที่มันเป็นเส้นๆแบบเนี้ย ซึ่งมันทุเรศหน่อยนะ อันเนี้ยคือใช้จริงนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นๆเนี่ยมาแซมเพิ่มเติมให้ขนตาเรามันจับช่อแบบยิ่งใหญ่ มาเดี๋ยวเราจะมาติดขนตากันก่อนนะคะ ตรงบริเวณหางเราจะติดให้เลยขนตาจริงของเราไปเลยนะคะ เพื่อให้ตามันดูแบบโตสุดๆไปเลย มาจ้ะ ต่อไปเราก็จะมาติดขนตานะคะ แบบช่อแบบนี้ พยายามติดให้มันแบบไปด้านหลัง นี่ขนตาเรามันก็จะดูแบบไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ขนตามันไปด้านข้างแบบสุดๆ ก็ต้องใช้สิ่งนี้ค่ะทุกคน ก็คือไม้แบบนี้นะคะ เป็นไม้แบบไม้เสียบลูกชิ้นอะไรก็ได้นะ แล้วก็มารนไฟ ต่อไปนะคะนางเอกอะก็คือขนตาล่างก็คือใหญ่ยิ่งใหญ่แบบเส้นชัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนมันขึ้นมาเลยค่ะ วาดมันขึ้นมา เรียบร้อย วาดแบบนี้เลยจ้ะง่ายๆ ง่ายไหม พูดคำว่าง่ายเดี๋ยวโดนตบแน่เลย <laughs> ต่อไปนะคะเราจะใช้แปรงบลัชเนี่ยมาถูๆที่จมูกนิดนึง เพราะว่านางมีความจมูกแดง ต่อไปนะคะใช้ตัว shading นะคะ อันนี้เป็นของ ดี ดี ซี นะจ๊ะ ตรงนี้จะมีตัวไฮไลท์นะคะ แล้วก็แตะไฮไลท์มาที่ปลายจมูกเลย แล้วก็สันดั้งนิดนึง แล้วก็ตรงโหนกแก้มหนึ่งจุด แล้วก็จะงอยปาก ส่วนดั้งนะคะ เราก็จะ light นิดเดียวนะ เฉดแค่ตรงบริเวณปลายจมูกเท่านั้นนะคะ แล้วก็กรอบหน้านิดหน่อย มาถึงขั้นตอนการทาลิปกันบ้างนะคะ เราก็จะลงเป็นสี base ลงไปก่อน เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย วันทองคือทาลิป ombre จ้ะ ไม่ธรรมดา ทาแบบ ombre ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะลงตัวลิปสติกนะคะ แบรนด์ Cult สี Pollen นะคะ ศูนย์สอง มันจะเป็นสีแบบว่านูดๆแบบนี้ เราก็จะลงเป็น base ไปก่อน นี่เป็นนูดอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะอีกสีหนึ่งใช้เป็นลิปแบรนด์สัสีรุ่น Sugar Rush นะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ เอามาทาเป็น ombre เลยจ้ะ ด้านใน โอเค เรารู้สึกว่าสีจริงค่อนข้างคล้ายกับตัวในรูปมากๆ แต่ไม่รู้ว่าออกกล้องแล้วสีมันจะเพี้ยนหรือเปล่านะทุกคน แต่เอาเป็นว่าสีมันก็จะประมาณนี้ มันจะมีความก่ำๆนิดนึง แล้วก็ตบท้ายนะคะด้วยลิปกลอส เพราะว่าเท่าที่ดูในรูปเนี่ยปากมีความฉ่ำมาก เพราะฉะนั้นก็จะลงลิปกลอสนะคะด้วยชามิสนั่นเองจ้า อันนี้เบอร์ จี แอล ศูนย์สอง โอเคทุกคนตอนนี้ก็คิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทำผมแล้วก็แต่งตัวกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาจ้า เฮ้ย <laughs> คำรามจากคนดูหนึ่งที เสร็จแล้วจ้าทุกคนก็คือผมอะพยายามทำให้เหมือนที่สุด แต่เอาจริงๆไหมมันเป็นผมที่แบบประหลาดมาก มันเหมือนแบบ มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราก็คือไม่มีหน้ามานะคะ เราก็พยายามเก็บช่อขึ้นไปแบบนี้นะ ให้มันแบบใกล้เคียงที่สุดนะคะทุกคน สิ่งที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เราก็จะมาพูดถึงวันทองอีกสักนิดหน่อย เรารู้สึกว่าวันทองเวอร์ชันนี้เป็นวันทองที่แบบเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เราชอบที่สุด เพราะว่ามันได้ข้อคิดทุกคนด้วยความที่มันเป็นวันทองเวอร์ชั่นแบบสมัยใหม่อะคนที่เข้าไปเป็นตัววันทองอะมันดันเป็นคนที่แบบเด็กแบบเราอะไรอย่างเงี้ยใช้คำว่าเด็กมั่นมั่นว่าเด็กแบบเรา เอาเป็นว่าก็คือเป็นคนสมัยเราที่แบบกลับไปตอนนั้น เราก็เลยจะได้ข้อคิดได้แบบมุมมองอะไรใหม่ๆ อะไรแบบเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่คนไทยสร้างและจีแน่นอน พูดเลยว่าเรื่องนี้อ่านแล้วเบรกแตกแน่ค่ะ เพราะว่าอ่านแล้วไม่หยุดหนึ่งคืนจบ <laughs> คือมันสนุกมากแล้วมันก็หยุดอ่านไม่ได้ทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่สองแล้วใครที่ยังไม่อ่านรีบไปลองอ่านดูนะจ๊ะเพราะว่าสนุกมากจริงๆรับประกันด้วยหัวของฉันเลยว่าสนุกจริงๆ สามารถไปอ่านได้เลยที่ LINE WEBTOON นะคะ จะเป็นเว็บไซต์หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันก็ได้ ส่วนตัวก็คือโหลดแอปมาเลยค่ะ ส่วนตัวแอปนะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะจ๊ะทั้ง Google Play นะคะแล้วก็ App Store เลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้ Android หรืออะไรก็ตามก็คืออ่านได้จ้า และสุดท้ายแบบไม่ท้ายสุด เรามา review WEBTOON ขนาดนี้จะไม่มีของฝากได้ยังไง แน่นอนว่าเราก็จะมีโค้ดมาแจกทุกคนนะคะ โค้ดครั้งนี้ทุกคนจะได้ไปเลย ยี่สิบ เหรียญ โค้ดแน่ก็คือ เอส ที ยี่สิบ ดับเบิลยู ที เอ็ม หนึ่ง นั่นเองนะจ๊ะ อีกรอบ เอส ที ยี่สิบ ดับเบิลยู ที เอ็ม หนึ่ง ไปจ้ะ รับไปเลย ยี่สิบ เหรียญ โค้ดนี้นะคะสามารถใช้ได้ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปอ่านซีซั่นสองต่อแล้วนะคะ ทุกคนแต่งเต็มขนาดนี้ดูออกเลยว่าอินมากจริงๆ คลั่งรัก WEBTOON เสมอมา เสียเหรียญให้เขาไม่รู้ไปกี่ร้อยเหรียญแล้ว เพราะว่าสนุกทุกเรื่องแล้วก็ถ้าใครที่อยากให้เราเนี่ยแต่งเป็นตัวละครไหนใน WEBTOON เนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเลือกไม่ได้ เพราะว่าตัวละครก็คือปังปุริเย่ทุกคน เพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า